สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะ เป็นคลิปเก็บตกจากงานแฟนมีตเวียดนาม เมื่อวานนะ ไม่รู้ว่ามีใครเห็นกันบ้างหรือยังนะคะ เนี่ยล่ะค่ะ เป็นตอนที่พี่หลิงนะ สวมบทเป็นซานตี้หลิงหรือเปล่า แจกของขวัญให้กับแฟนๆ บอกว่าพี่สาวจีบอกว่าใครได้รับของขวัญกับมือจากหลิงหลิงบ้าง ก็ฉันนะสิ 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 คือพี่สาวจีนคนนี้เขาบอกเขาเร่งทำงาน พอทำงานเสร็จเขารีบบินไปเวียดนาม เพื่อไปร่วมงานแฟนมีตที่เวียดนามด้วยนะคะ แล้วก็มันจะมีช็อตอันนี้แหละค่ะ นะพี่หลิงเดินแจกของขวัญให้กับ เหล่าแฟนคลับนะคะ ที่อยู่ข้างล่างเวทีเนี่ยแจกหลายคนถามว่ามันคืออะไร ไม่มีคำตอบว่าคืออะไรนะ แต่บอกแต่ว่าน่ารักนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเป็นอะไร แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่เขาสังเกตกันคือ อากัปกิริยาของพี่หลิง ดีดมากๆ รั่วสุดๆรั่วไหมรั่วไหมมาเดินดูกัน คือออกจากครื้นเครงอ่ะ คือมันดีดกว่าทุกครั้ง มันดูรั่วกว่าทุกที ทั้งๆที่ก็ได้ข่าวมาเนืองๆว่าพี่หลิงอ่ะไม่ค่อยสบายใช่ป่ะ ไม่แบบไม่ค่อยดีอ่ะ นะ ไหนมาดูพี่สาวจริงเขาว่ายังไงกันบ้างบอก หลิงหลิง วันนี้ดื่มไปกี่แก้วอ่ะ หยุดไม่ได้เลย แล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะมานะคะ ประมาณว่า สงสัยอะว่าพี่หลิงต้องมีดื่มกรึบกรึบไปบ้างแน่เลยถึงได้แบบ ดูลันลามากนะ คนนี้มาถึงบอกว่า เอาจริง พี่หลิงอะอยากให้แฟนๆทุกคนอะได้หนุกหนาน ในงานแฟนมีที่สุดเลย อยากให้สนุกสนานกัน อยากให้ม่วนจอยอะไรประมาณนี้ค่ะ อีกคนนึงก็มาบอก ก็เพราะว่าพี่หลิงป่วยไง ก็เลยแสดงพฤติกรรมแบบผิดปกติอย่างนี้ออกมา หลิงหลิง หลิงหลิงป่วยหรือเปล่าลูก เป็นไรมากเป้าหลิง นะคะ ได้ยินมาว่าพี่หลิงบอกวันนี้อ้วกด้วย เราก็เลยคอเจ็บอะหรอคะ อ้วกด้วยเหรอคะ ไม่รู้นะ อันนี้คือพี่สาวจริงเขาคุยกันนะ ใช่ใช่ฉันก็ได้ยินอย่างนั้นอะ เสียใจมากๆเหมือนกันเลย ฉันก็ได้ยินมา โคตรเศร้าเลยอะหรอคะ พี่หลิงอ้วกด้วยเหรอ แต่ถ้ารู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อ ไม่ค่อยสบายตัวเราอ้วกออกมาได้อะ บางทีมันยังดีกว่าไม่ได้อ้วกนะ อ้วกเสร็จแล้วอาจจะค่อยๆดีขึ้นนะ เนาะ เพราะบางทีมันเหมือนมันได้ปล่อยอะไรที่แบบมันอัดอยู่ข้างในไง นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ มาดูกันต่อ ใครรู้บ้างเขาพี่หลิงอ้วกด้วยเหรอ ไม่รู้นะ อ่านตามโซเชียลจริงก็หันไว้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงไม่จริงนะ อันนี้บอก ยิ่งหลิงหลิงแสดงอาการกระตือรือร้นมากเท่าไหร่อ่ะ ก็ดูเหมือนว่าหลิงหลิงอ่ะจะต้องการความอบอุ่นจากคนอื่นมากขึ้นเท่านั้น รู้สึกว่าหลิงหลิงเหนื่อยเกินไป ขอพระเจ้าอวยพรหลิงหลิงด้วย คนนี้เขาวิเคราะห์ไปถึงนะคะข้างในของพี่หลิงเลย ประมาณว่ายิ่งรู้สึกแบบว่า เหนื่อยแค่ไหนก็จะยิ่งแสดงออกมาว่ากระตือรือร้นคึกคักมากยิ่งขึ้นเท่านั้นแต่จริงๆอ่ะโคตรเหนื่อยเลยนะขอพระเจ้าอวยพรพี่หลิงด้วยโอ้ เธอฉันอิจฉาพี่แม่มอะโอบเอวหลิงหลิงได้ด้วยอ่ะฉันอยากเป็นคนโอบเอานะคะก็เชื่อว่าหลายคนนะคะโหตัวบางซะอย่างนั้นนะคะ พี่แหม่มต้องมาคอยจับไว้อะนะ เดี๋ยวจะหายไปเขาบอกดีนะมีพี่แหม่มอะไม่มีแล้วพี่หลิงวิ่งเตลิดแจกของไปให้แฟนๆหายไปกับฝูงชนแน่นะคะดูจะหยุดพี่หลิงไม่ค่อยอยู่ด้วยนะ เธอของขวัญคืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันแต่มันน่ารักมากเลยอะแต่ก็ไม่มีคำตอบจากเจ้าของโพสนะว่าตกลงข้างในแกะออกมาเป็นอะไรก็อยากรู้นะแต่ไม่มีคำตอบนะคะ โอ้ยพี่แหม่มต้องหยุดหลิงหลิงให้ได้นะไม่อย่างนั้นหลิงหลิงจะหายไปท่ามกลางฝูงชน หายแน่ค่ะคุณแต่งตัวชุดนี้ด้วย หาไม่เจอแน่ต้องคอยคุมอย่างใกล้ชิดนะคะ เฮ้ยดูท่าวันนี้พี่หลิงคึกคักเป็นพิเศษเลยอะ โอ้จริงนะไม่เคยเห็นพี่หลิงนะ เห็นครั้ง ตอนนั้นก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะเนอะตอนเรียนมหาลัยหรือยังไงอะนะคะตอนที่ไปรั่วกับเพื่อนๆใช่ป่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าครั้งนี้พี่หลิงรั่วนะคงไม่รั่วหรอกแต่ก็หรือว่าจะรั่วหรือว่าต้องการทำให้สนุกไม่น่ารั่วหรอกไม่น่าดื่มหรอกค่ะคนไม่สบายไม่กล้าดื่มหรอกเดี๋ยวอ้วกขึ้นมาเดี๋ยวนะขึ้นแฟนมีตไม่ไหวหรอกไม่ได้รั่วหรอก แต่พี่สาวจริงเขากำลังวิเคราะห์กันว่าพี่หลิงกลบเกลื่อน คล้ายๆว่าทำตัวคึกคักกลบเกลื่อนอาการป่วยของตัวเองข้างในเก็บไว้ข้างใน เดี๋ยวให้แฟนมีตมันสนุกไปก่อนเพราะว่าเขาเสียเงินกันมาแพง จะมาเศร้าซึมเพราะว่าพี่หลิงป่วยไม่ได้ คือเป็นคนขี้เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแจกความสุขสนุกมันก็เลยดูคึกคักดูดีดเป็นพิเศษกว่างานแฟนมีตอื่นเพื่อไม่ให้แฟนๆเวียดนามจะรู้สึกกร่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาวิจารณ์เขาวิเคราะห์กันนะพี่สาวจีน เขาบอก โอ้ยดูแล้วมีความสุขมากเลยอะหวังว่าหลิงออมจะมีความสุขอย่างนี้ตลอดไปเลยนะถ้าเป็นไปได้ก็ดีไม่น้อยเลย นะคะ คนนี้เขาบอกว่าถึงว่าพี่หลิงป่วยอ่ะพี่หลิงก็เลยแสร้งทำเป็นแบบแข็งแรงกลบเกลื่อนไม่ให้แฟนๆต้องเป็นห่วงอ่ะ นะเขาบอกหลิงหลิงเป็นอะไรลูกหลิงหลิงคือมันดูผิดปกติจากพี่หลิงปกติมากเลยไง วันนี้ดูพี่หลิงดีดมากเป็นพิเศษอะเธออันนี้เสียงจากหน้างานนะเจ้าของโพสนี่แหละเขาบอกวันนี้ดูพี่หลิงตื่นเต้นแล้วก็ดูดีดมากเลยอะเธอ วันนี้หลิงหลิงดื่มไปกี่แก้วอะเธอ ไม่ดื่มจริงเหรอ นะ อาการมันเหมือนเนาะ เขาบอกโหผู้ช่วยพี่หลิงน่ารักมากเลยอ่ะ คอยกอดเอวเอาไว้ด้วยอ่ะ คล้ายๆดูแลใกล้ชิดมาก นะคะ บอกเอาจริงก็แค่พี่หลิงป่วยแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะมอบสิ่งดีๆที่สุดให้กับแฟนๆแหละ หลายคนเห็นเป็นอย่างนี้นะ โอ้ยพี่แหม่มใจดีมากเลยอ่ะ คอยดูแลปกป้องหลิงหลิงไม่ให้ ห่างหายสายตาไปเลย ใช่ ต้องมีคนอย่างพี่แหม่มนี่แหละ คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ตามติดทุกฝีก้าว ยิ่งสวยๆเซ็กซี่อย่างนี้ด้วยนะ บอกน่ารักจังเลยหลิงหลิงโหมดนี้นะคะ หลายคนบอกพี่หลิงใกล้และใกล้และไม่บอกเหมือนกันว่าใกล้อะไรนะ หลายคนก็เอ็นดูพี่หลิงนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่หลิงคืนนี้ ทำไมถึงได้ดูบ้าๆบอๆสักขนาดเนี้ย สนุกจังเลยนะ เจ้าของโพสต์ก็บอกดูเหมือนหลิงหลิงกำลังตื่นเต้นแล้วก็รั่วๆด้วยล่ะ คือไม่เคยเห็นพี่หลิงโหมดนี้กันนะคะ เขาบอกดูคุณควงเขาตื่นเต้นมากเลยอ่ะ แต่ก็ดีนะโหมดนี้มันดูคึกคักดี นะคะ ในที่สุดก็อดดื่มไม่ได้ นะคะ เขาบอก พี่หลิง AI ในที่สุด ก็ดื่มไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คาดเดาว่าพี่หลิงดื่มไปนิดๆนะคะ เขาบอกว่า แล้วคนนี้ก็มาชวนนะให้ไป PK วันที่1มีนาคมก็มี เอาโปสเตอร์นี้มาแปะ คือโปสเตอร์อันนี้ของพี่หลิงอะ ช่วงนี้เขาทยอยนะคะ เพราะว่าจะมีงาน PK ใหญ่วันที่1มีนาคมที่บอกแล้วไง จะระดมทุนเพื่อ นะ เขาบอกไม่มีพวกแฟนคลับก็ไม่มี เรา ประมาณว่าจะ donate กันเพื่อ เอาเงินมาสมทบทุนในงานวันเกิดน้องจัดใหญ่ อันนี้จากบ้านเดี่ยวพี่หลิงนะคะ บอกเอาจริงหลิงอะเป็นคนทุ่มเทมากนะ ก็เวลาตัวเองไม่สบาย ไม่สบายทั้งใจ ไม่สบายทั้งกาย ก็จะไม่ทำให้ใครรู้หรอก นะ จะเก็บเอาไว้ข้างใน ถ้าพูดกันตรงๆก็เลย ถ้าพูดกันตรงๆเลยก็คือ พี่หลิงอะ ต้องถึงขั้นทนไม่ไหวจริงๆแหละ ถึงจะบอกให้คนอื่นได้รู้อะ ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่หลิงบอกออกมาให้คนข้างนอกได้รู้นะ แสดงว่านั่นอะพี่หลิงสุดๆแล้ว อึดอัดจนเก็บเอาไว้กับตัวเองไม่ไหวแล้วก็เลยทำออกมา แต่ถ้าไม่สุดจริงพี่หลิงก็จะเก็บเอาไว้ข้างในคนเดียวนี่แหละ เมื่อวานเห็นปะพี่หลิงดูแบบ energy ล้นเลยตรงเวทีอะ ใครจะไปรู้ว่าจริงๆแล้วอะพี่หลิงอะอึดอัดมากเลยนะข้างในอะ คล้ายๆว่าความหมายของเขาก็คือว่าแบบ พี่หลิงอะรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจอะไรบางอย่างข้างในเราก็เลยไปปลดปล่อยออกมาในรูปแบบนั้น ใช่ไหมเต้นยั่วๆบทๆอันนี้ถือว่ายั่วบท ที่สุดตั้งแต่พี่หลิงเต้นมานะ คล้ายๆว่าคุกเข่าอย่างนั้นนะคุณแล้วใส่กระโปรงสั้นจุดอะปกติพี่หลิงไม่ทำหรอก นะ แต่เอก็มาคิดแง่มุมนึงหรือว่าพี่หลิงก็พอรู้เหมือนกันว่า ด้อมพี่หลิงที่เวียดนามน้อยอ่ะ นะน้องออมเยอะมากแต่ของพี่หลิงน้อยก็เลยว่า นิดนึงหรือเปล่าให้แฟนๆรักและเอ็นดูพี่หลิงด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ ตีไปได้หลายความหมายอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่สาวจริงก็มองไปว่าแบบ พี่หลิงอึดอัดมีเรื่องอึดอัดอะไรข้างในแล้วอยากจะปลดปล่อยออกมาก็เลยแซงทำเป็นว่ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีอันนี้เอกว่ามีเปอร์เซ็นต์จริงๆมีเรื่องอะไรไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันปลดปล่อยออกมาในทางให้ความสนุกกับเหล่าผู้ชมนะคะ อ่ะมาดูกันต่อว่าเขาว่าไงอีกเขาบอกพี่หลิงเดิมไปกี่แก้วละงานเนี้ยมาถึงได้ออกมาแบบนี้ แล้วก็มาจบกันที่คอมเมนต์สุดท้ายบอก หลิงหลิงควงดูจะบ้าแล้วเนี่ย <laughs> นะคะก็แล้วแต่คนตีความไปแต่ว่าถามว่าถ้าพี่หลิงข้างในไม่ได้มีอะไรจริงๆก็ดีดก็รั่วอย่างเนี้ยก็ถือว่าเป็นโหมดที่ดีเพราะว่าเป็นโหมดสร้างความบันเทิงใครเห็นใครก็นะคนสวยขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูดีดๆรั่วๆมันก็ดูแล้วมันก็ดีแต่เกรงว่าจะเป็นเหมือนบางวิเคราะห์ที่เขาบอกว่าเนาะดูเหมือนพี่หลิงอึดอัดอะไรข้างในแล้วก็แซงทำเป็นแบบ ตลกกลบเกลื่อนสนุกกลบเกลื่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่คนดังอ่ะเป็นกันเยอะนะ สภาพจิตใจบางทีนะต้องดูแลกันนิดนึงที่สำคัญเลยคือต้องนอนให้พอนอนนี่ช่วยได้บางทีถ้านอนไม่พอนะจากเรื่องไม่มีอะไรก็กลายเป็นเรื่องเครียดเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้นอนให้พอแต่กิน healthy พี่หลิงทำอยู่แล้วออกกำลังกายพี่หลิงทำอยู่แล้วเหลือแต่นอนแหละอาจจะไม่มีเวลานอนพอแล้วมันอาจจะนะแล้วก็ไม่รู้อาจจะเรื่องอะไรหลายอย่างมารบกวนจิตใจเราไม่อาจรู้ได้หรอกแต่ช่วงนี้งานพี่หลิงยุ่งจริง นะคะเอาล่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่หลิงด้วยแต่พูดถึงถ้าพี่หลิงข้างในไม่มีอะไรในใจจริงๆแล้วออกมาโหมดนี้ก็น่ารักนะน่ารักนะดู friendly ดูแบบ นั่นแหละก็ดูน่ารักดีดูเป็นสาวเปรี้ยวคนหนึ่งเป็นโหมดเปรี้ยวของพี่หลิงเหมือนกันนะคะ มาส่งท้ายกันที่ยอดขายนิตยสารไลฟ์สไตล์ของพี่หลิงกันหน่อยแล้วกันเนาะ เขา ไม่แน่ใจว่าปิดรับ pre-order วันนี้หรือเปล่าเพราะเขาใช้คำว่าอย่างเงี้ย รายงานยอดขายสุดท้ายนะคะของปกนิตยสารไลฟ์สไตล์ที่พี่หลิงขึ้นหน้าปกฉบับเดือนกุมภาพันธ์ นะคะไหนมาดูกันซิก็คือไลฟ์สไตล์วันนั้นนะคะเขาบอกยอดขายรวมผ่านทั้ง2ช่องทางนะคะเขามีขายผ่าน2ช่องทางทั้งหมดเลยนะ 32,732 เล่มนะคะ 32,732 เล่ม คิดเป็นเงิน 1,636,600 หยวนหยวนนะ 1,636,600 หยวน เขาบอกว่านับว่าเป็นยอดขายที่น่าประทับใจอย่างมาก ที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าปราศจากการสนับสนุน และปราศจากความรักของแฟนๆทุกคนนะคะ นี่ถึงเป็นพยานว่าหลิงหลิงควง สาวเจ้าเสน่ห์และทรงอิทธิพลที่ไม่มีที่สิ้นสุดในขณะนี้ นะ ไหนเรามาดูยอดขายก็เป็นไปตามรูปนี้เลยนะคะ ซูมกันเข้าไปค่ะ เขาทำสรุปออกมาให้อย่างนี้เลยนะ ตอนวางขายเปิด pre-order ภายใน 5 นาทีแรก ทำยอดขายไปได้ 890,000 หยวน 10 นาทีแรก 910,000 หยวน ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ทะลุล้านเลยค่ะ 1,500,000 หยวน และ 1 ชั่วโมง ทำยอดไปได้ 1,060,000 หยวน ภายในเวลา 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน ยอดขายทะลุไป 1,459,000 หยวน 68 ชั่วโมงนี่มันกี่วันนะ <laughs> 68 ชั่วโมงนะคะ 1,614,200 หยวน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 ไหนมาดูซิ68 หาร 24 อ๋อ ยังไม่ถึง 3 วันดีเนาะ 1,614,200 หยวนนะ อันนั้นณขณะที่เขาทำอันนี้คือมันยังไม่จบไง ถ้าจบวันดีก็คือ3วันเต็มนะคะ อันนี้เขาบอก the last แล้ว ยอดขายออกมาเป็นอย่างนี้เลย คิดเป็นเงินไทยนะ ถึงยอดสุดท้ายนะ รวบรวมออกมาแล้วก็คือ ขายไปได้ทั้งหมด 32,732 เล่มตีเป็นเงินไทยคือ 7,577,130 บาท 7 ล้าน 5 ตีเลขกลมๆสวยๆ 7 ล้าน 5 คุณนะคะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ถ่ายรูปสวยๆนะ2ปก ถ้าเอจะไม่ผิด2ปกเท่านั้นนะคะ มี2หน้าปก แล้วแบบที่3ก็คือสั่งคู่ปก1ปก2นะ แค่2หน้าปกเท่านั้นนะคุณ พี่หลิงมูลค่าเท่านี้แล้วนะคุณ ไม่ธรรมดานะ แน่นอนเป็นคนมีมูลค่าทำยอดขายให้กับนิตยสารและแบรนด์สินค้าต่างๆ ได้อย่างแบบ ถล่มทลายในเวลาเนี้ย ใครจะทำยอดขายขนาดนี้ได้อะไม่ธรรมดานะคุณ เศรษฐกิจทั่วโลกไม่ใช่ว่าดีนะ เอขอย้ำนะ แล้วยิ่งไปบุกตลาดต่างประเทศแล้วไปตลาดจีนนะคุณทำได้ขนาดนี้เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะคะ ก็ขอให้พี่หลิงนะ อย่าไปกดดันอะไรมากค่ะ ชิลๆให้นึกถึงตอนที่พี่หลิงแบบว่า เอว่าบางทีบางครั้งช่วงที่สนุกที่สุดมันอาจจะเป็นช่วงตอนที่ ดังแรกๆอะหลังจากนั้นมันก็ไม่ค่อยหนุกแล้วล่ะ <laughs> มันจะมีความกดดัน มีความเหนื่อยล้า มีอะไรเข้ามา ช่วงที่แบบประสบความสำเร็จแรกๆ ตอนที่เฮ้ย สนุกที่สุด อาจจะเป็นช่วงที่น้องเขา อาจจะเป็นแฟนมีตครั้งแรกเลยด้วยซ้ำที่น้องแบบจัดที่กรุงเทพอะ ในขณะที่ซีรีส์ยังไม่ออน อันนั้นน้องก็คงมีความสุขเนอะ ยังไม่ได้ดังมากระเบิดเถิดเทิงอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สิ มองจากมุมภายนอกเราก็ว่าอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้น้องก็อาจจะสนุกอยู่ก็ได้ แต่แบบ มันอาจจะงานหนักอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยแบบ สำคัญค่ะ นอนให้พอ นอนให้พอ นะ ไม่โกยตอนนี้จะโกยตอนไหน ยังมีอีกตั้งหลายคนเขาอยากหาเงินได้อย่างเงี้ย ทำงานก็หนักด้วย แต่ก็ทำไม่ได้เงินเท่านี้นะ ต้องมองในมุมนั้นนะ เราจะสบายใจนะ เราอ่ะโชคดีนะ ใช่ไหมฮะ ก็ต้องคิดอย่างนี้แหละ เนาะ เอาล่ะ คิดเห็นกันว่ายังไงก็มาร่วมแสดงคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่าน มีความสุขกันนะ รักตัวเองเยอะๆค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ